วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีระหว่าง FC เอาก์สบวร์กครับจะต้อนรับการมาเยือนม้าขาวสตุ๊ตการ์ตพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ สถิติ 5 เกมหลังสุดครับต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่นะครับแต่ว่าเอ็นเอียงไปทางสตุ๊ตการ์ตครับพวกเขาชนะทั้งหมด 3 เกมนะครับเสมอ 1 แล้วก็เอาก์สบวร์กชนะ 1 เกมฤดูกาลที่แล้ว 2 เกมเกมแรกสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านเฉือน 2-1 ครับเกมที่ 2 เสมอกัน 1-1 ส่วนปีนี้นะครับซีซั่นนี้สตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านถล่มไป 3-0 ปีนี้สตุ๊ตการ์ตฟอร์มดีนะครับ 6 เกมหลังเนี่ยแพ้เกมเดียวนะแพ้เบรเมนนะครับนอกนั้นก็ชนะบาเยิร์นมิวนิค ในเกมล่าสุดนะครับออกไปเสมอกับเลเวอร์คูเซ่น 2-2 ถล่มแฟรงก์เฟิร์ตครับ 3-0 ชนะดอร์ทมุนด์ 1-0 แล้วก็เสมอกับไฮเดนไฮม์ 3-3 ในฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยแพ้ 3 เกมรวดเลยนะครับแพ้ดอร์ทมุนด์ 5-1 ครับแพ้เบรเมน 0-3 ในบ้านตัวเองแพ้แฟรงก์เฟิร์ตชนะยูนิเบอร์ลินนะครับแพ้ฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็เสมอกับโคโลนครับผลงานไม่ดีนะครับช่วงหลังของเอาก์สบวร์กแต่ว่ามันเหลือการแข่งขันอีกแค่ 2 เกมนะครับก็ รอดตกชั้นอยู่แล้วก็เล่นเพื่อแฟนๆไม่มีอะไรมากแต่สตุ๊ตการ์ตเนี่ย เหลือการแข่งขันอีก 2 เกม ก็ ถามว่าชัวร์ไหมถ้าดอร์ทมุนด์เก็บได้อีก 2 เกมก็คือตอนนี้สตุ๊ตการ์ตได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบ 100% แล้วนะครับดูแค่ว่าจะจบอันดับ 3 4 5 อันดับ 3 หรือว่าอันดับ 4 นั่นแหละเพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยมีแต้มแซงพวกเขาไม่ทันแล้วนะครับก็ลุ้นแค่ว่าไลป์ซิกนะครับจะแซงไหวไหมอีก 2 เกมถ้าไลป์ซิกชนะรวดก็เป็น 69 ก็ทำให้ในฝั่งของสตุ๊ตการ์ตเนี่ย ต้องการแค่3แต้มนี่ก็การันตีแล้วนะครับว่าจบที่ 3 จริงๆผลงานสตุ๊ตการ์ตในบ้านดีนะครับแล้วก็เกมเยือนก็ถือว่าใช้ได้สตุ๊ตการ์ตเกมเยือนปีนี้ชนะ 9เสมอ 1 แพ้ 6 ส่วนในบ้านของเอาก์สบวร์กชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 4 นะครับฟอร์มถือว่าเก่งทั้งคู่ถ้านับแค่ฟอร์มในบ้านของเอาก์สบวร์กช่วงหลังเนี่ยโอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะครับแพ้แค่เบรเมนเกมเดียวส่วนเกมเยือนของสตุ๊ตการ์ตก็ไม่ต่างกันเก่งทั้งคู่นะครับ2เกมล่าสุดเนี่ย แพ้แค่เบรเมนนะครับแล้วก็เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นแบบสุดมันต้องบอกว่าเกมของสตุ๊ตการ์ตเนี่ยช่วงหลังเกมรุกเนี่ยถือว่า โหดมากนะครับเล่นได้ดีแล้วก็ มีโอกาสผมมองว่าเกมวันนี้มีโอกาสที่พวกเขาจะบุกมาฝังเอาบวกคาบ้านนะ คือต่อไม่เยอะครึ่งลูกก็วัดใจไปเลยบอล3หน้านะครับก็ถ้ามาปอปอน้ำมันคงจะไม่เหลือแล้วนะครับก็คงจะเป็นครึ่งลูกขาวราคาแบบนี้กระโดดต่อสตุ๊ตการ์ตครับบอลกำลังมั่นใจถ้าเทียบกับในฝั่งของเอาบวกนะแม้ว่าในบ้านอาจจะดูดีก็ตามแต่3เกมหลังเนี่ย มันไม่ไหวเลยครับเล่นในบ้านแพ้เบรเมนด้วยนะครับออกไปเยือน2เกมก็แพ้แฟรงก์เฟิร์ตแพ้ดอร์ทมุนด์แต่ในฝั่งของสตุ๊ตการ์ตเนี่ยโอ้โหเพิ่งสร้างความมั่นใจนะด้วยการตบเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมา 3-1 นั้นเกมวันนี้น่าจะวิ่งสู้ฟัดนะครับฟันธงว่าม้าขาวน่าเชียร์นะครับบวกสูงไว้ก็ได้นะใครชอบบอลสูงทั้งคู่ใครที่ดูคลิปแรกของผมในช่องนะครับคู่อาราเบส กับ อีกทีมกิโลนาอันนั้นก็น่าจะสูงเต็มเวลาทั้งสองคู่ทั้งสองทีมอะนะครับยิงกันเยอะแน่นอนเช่นเดียวกันคู่นี้เจอกันทีไรใส่ยับกันตลอดนะครับไม่ค่อยไปได้เป็นบอลดูเชิงนะเรียกได้ว่าเปิดหน้าแรกเป็นบอลสไตล์เกมรุกทั้งคู่ก็วันนี้ก็ฟันธงว่าสูงแล้วก็กระโดดเอียงต่อนะครับไปที่สตุ๊ตการ์ตคิดว่าน่าจะเบียดไหวกับฟอร์มก็เล่นแบบนี้แล้วก็ซื้อว่าเอาบวกผลงานมันไม่ค่อยดีนะเหมือนปล่อยจอยนะครับไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วในฤดูกาลนี้ก็เล่นให้มันจบๆทัวร์นาเมนต์ไปโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับสตุ๊ตการ์ตนะครับจัดไปนะครับพี่น้องโอเคขอให้ท่านโชคดีเฮงรวยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า